สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับพิณ pinnypin กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับการ haul ของอีกแล้วนะคะ หลังจากที่คราวที่แล้วแบบเพื่อนๆให้การตอบรับดีมาก คราวนี้เราก็เลยมา haul ของอีกแล้วนะคะ สืบเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้เมื่อประมาณวันพุธที่ผ่านมานะคะ ของบริษัทวันพุธไม่อังคารที่ผ่านมานะคะ ของบริษัทพิณเนี่ยเขาก็มีจัดงานปีใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เขาก็มีธีมการแต่งตัวที่ขึ้นต้นด้วยคำว่านัก ทางเราก็เลยมีการแบบว่าสั่งซื้อเสื้อผ้าเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยจาก SHEIN ซึ่งการจะสั่งตัวเดียวพิณก็รู้สึกว่าค่าส่งมันน่าจะไม่คุ้ม เราก็เลยซื้อเสื้อผ้าอันอื่นมาด้วย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วติดตามชมกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ ก็คือตัวที่พิณใส่อยู่เลยเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นผูกคอแบบนี้เลยนะคะ มี detail ที่แบบว่านี่เป็นรูปแบบกุหลาบ คือช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนแบบว่าเห็นแบ็คพิงค์อะ on tour on stage อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาน่าจะใส่เสื้อผ้าที่แบบเป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อะทุกคนที่มันจะแบบมีรูปกุหลาบแบบนี้ช่วงนี้ก็เลยเห็นเป็นแบบเทรนด์ทั้งใน IG ในแบบว่า SHEIN เนี่ยมีหลายคนทำเสื้อผ้าออกมา แล้วก็มีน้องกุหลาบติดตรงกลางแบบนี้เยอะมาก แล้วเราก็สะดุดตากับเสื้อตัวนี้น้องจะเป็นกึ่ง crop นะคะ แล้วก็เป็นผูกคอ ซึ่งตัวนี้พี่ว่ามันสวยมากแบบว่าเหมาะกับการไปเที่ยวทะเลมากเลยนะคะ ใครที่กำลังจะไปเที่ยวทะเลเนี่ย ตัวนี้ก็คือแนะนำเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดเราแปะไว้ในด้านล่างเหมือนเดิมให้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเดรสสีเขียวแบบนี้เลยค่ะทุกคน เขาจะเป็นแบบผ้ากำมะหยี่แล้วก็เป็นลายดอกไม้สีชมพูแบบนี้นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าส่วนตัวเป็น combination สีที่แบบมันน่ารักมาก คือเหมาะกับคนที่จะแบบว่าเดี๋ยวมีดินเนอร์หรืออะไรเงี้ยเลยนะคะ เรารู้สึกว่าใส่ accessory นิดนึงก็คือสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้จะมี detail ว่าข้างหลังเนี่ยมันจะไขว้กันแบบนี้นะคะ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราสั่งมาก็จะเป็นแบบว่าน้องเกาะอกสีน้ำตาลเรียบๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน คือเรารู้สึกว่ามันดูน่าจะแบบเป็นอะไรที่แบบมินิมอลแล้วก็ดูเป็นทางการดูเรียบหรูดูผู้ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยสั่งมานะคะ น้องจะเป็นแบบเกาะอกเข้ารูปเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นแบบผ้าแบบว่า อันนี้ตัวเนี้ยผ้าจะไม่ได้หนานะคะ ทุกคนผ้ามันแบบก็ค่อนข้างบางแล้วก็เป็นแบบลายเส้นตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะใส่ได้เรื่อยๆบ่อยๆนะคะ ถ้ายางมันแบบมันไม่ได้ย่นอะไรอย่างนี้เนาะ ถัดมาที่ crop ตัวนี้เลยทุกคน มันเป็น crop สีชมพูที่น่ารักมาก ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะที่เราใส่ไปงานเลี้ยงของบริษัทนะคะ เราใส่กับกระโปรงฟูฟ่องเพราะว่าธีมของเราอ่ะเราจัดเต็มมาก เราเป็นแบบว่านักบัลเล่นะคะน้องก็เลยจะเป็นเหมือนแบบเสื้อ crop กึ่งคลอเซ็ตนะคะ ที่จะแบบว่ามีเหมือนเหล็กดามอยู่ใต้แบบใต้หน้าอกอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีความเป็นแบบผ้าเหมือนแบบว่าผ้าลูกไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีโบ ที่แบบลอยข้างๆ ซึ่งตัวเนี้ยใส่ขึ้นมาแล้วสวยหวานมากๆ แต่ว่ามันจะมีความว่าแอบเซ็กซี่นิดนึง เพราะว่าคอมันค่อนข้างลึกนะคะสำหรับตัวนี้ ถัดมานะคะเข้าธีมของออฟฟิศเราก็คือเป็นกระโปรงฟูๆแบบนี้นี่เองนะคะ เพราะว่าเราจะไปในธีมบัลเล่มันก็เลยจำเป็นจะต้องมีกระโปรงฟู ซึ่งตัวเนี้ยเซอร์ไพรส์มากว่าแบบฟูสะใจมากเลยทุกคนมันเหมือนแบบหลายชั้นใช่ไหมคะพอใส่ขึ้นมาแล้วน้องน่ารักมาก พอใส่กับเสื้อคอเซ็ตอะค่ะ ใส่คู่กันแล้วแบบ cute สุดๆไปเลยนะคะ ก็คือเข้าธีมมาก นอกจากนี้นะคะ ทุกคนเราก็ยังซื้อวิกผมปลอมมาด้วยค่ะทุกคนก็คือวันนั้นเราใส่วิกด้วยเป็นแบบผมสีชมพู ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะของ SHEIN นะเขาก็จัดส่งดีอยู่นะคะ เขาจะมีแบบว่าตาข่ายสำหรับเป็นเน็ตแบบนี้นะคะ ทุกคนสำหรับแบบว่าให้เราอ่ะคุมผมเอาไว้ก่อนเนาะเก็บผมให้หมด จากนั้นแล้วเราถึงค่อยใส่แบบเป็นตัววิกอันนี้นะคะนี่แล้วก็สำหรับธีมบัลเล่นะคะ เราก็เลยยังมีถุงมือด้วยค่ะ เพราะว่าอยากให้มันดูเป็นความเป็นบัลเล่คือตอนแรกอะพิมไม่แน่ใจว่าพิมจะแต่งตัวเป็นธีมแบบว่านักร้องดีไหมจะแต่งเป็นแบบเจนนี่อะไรอย่างงี้ดีไหมหรือว่าจะแต่งเป็นนักบัลเล่สีขาวหรือว่าสีชมพูดี พิมก็เลยซื้อถุงมือมา2สีนะคะ ก็คือสีแรกเป็นสีขาวแต่เป็นสีขาวแบบลายจุดแบบนี้เลยนะคะพี่ว่าจริงๆใครที่กำลังจะเข้าแบบว่าพิธีแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากได้ถุงมือน่ารักพี่ว่าอันนี้ก็โอเคเลยนะเพราะว่าใส่ขึ้นมาแล้วอะถุงมือมันน่ารักมากแล้วก็อันเนี้ยมันเป็นแบบยาวใช่ไหมคะแต่ทุกคนอะสามารถทำให้มันแบบย่นๆให้มันน่ารักเองได้อย่างเช่นสมมติว่าแบบมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่ จริงๆแล้วอ่ะมันยาวมากแบบถึงแขนพิณอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำให้น้องแบบเป็นดีไซน์เก๋ๆแบบย่นๆหรือใครมีปาร์ตี้ที่แบบจะไปงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องการถุงมือพิณว่าอันนี้ก็โอเคเลยนะราคาน้องก็แบบไม่โหดเกินไปด้วยราคาโอเคเลยเนี่ยพอใส่ถุงมือกับเสื้อกับชุดอะไรเงี้ยให้มันเป็นธีมสีเดียวกันมันก็ดูแบบมีอะไรขึ้นมาเลยอะค่ะทุกคนแล้วก็นอกจากสีขาวนะคะพิณก็มีซื้อเป็นถุงมือที่วันนั้นพิณใส่ก็เป็นสีชมพูเหมือนกันเลยเหมือนกันอันนี้ก็ยาวแต่ว่าเราสามารถย่นข้อมือเองได้แบบนี้นะคะนี่ น่ารักมากๆเลย แล้วเราก็ซื้อ crop มาด้วยค่ะทุกคนคือ crop ตัวนี้ถูกมากๆแบบหลักสิบแบบ80 90อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันเป็นคล้ายๆเหมือนตัวที่พิณใส่อยู่คือเป็นแบบผูกคออย่างเงี้ยนะคะแล้วเป็นสีชมพูแล้ว detail อ่ะคือเขาก็จะแบบผ้าสามเหลี่ยมลงมาซึ่งตัวเนี้ยลองใส่แล้วรู้สึกว่ามันน่ารักกว่าที่คิดมากๆคือมีเพื่อนที่ออฟฟิศคนหนึ่งเขาเคยสั่งแล้วเสร็จปุ๊บพิณก็ชี้ว่าเออพิณจะสั่งตัวนี้มาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็บอกว่าเธอสั่งเลยเพราะว่าเขาอ่ะเพื่อนคือซื้อเป็นสีดำแล้วเขาบอกว่าสวยมากใส่ขึ้นมาแล้วดีมากเราก็เลยแบบสั่งแล้วพอลองอุ้ยน่ารักมากเลยทุกคนพอลองใส่ขึ้นมาจริงๆมันแบบมัน cute สุดๆเลยมันเป็นเดรสแบบผ้าเลื่อมเกาะอกแบบนี้ค่ะทุกคนแล้ว detail ข้างหลังก็คือเป็นแบบห้อยๆใช่ไหมแล้วก็มีตรงเนี้ยที่เป็นเหมือนแบบ ยืดยืดเอาไว้ให้แบบเกาะให้โชว์หลังนิดนึงอะไรเงี้ยเหมาะกับไปเดทอะไรเงี้ยเรียบหรูดูแพงมากใส่เป็นเกาะอก แล้วมันเป็นสีที่แบบสีลูกคุณมากเป็นม่วงเหลือบๆอย่างเงี้ยทุกคนเป็นชมพูม่วงแบบเหลือบๆพาสเทลน่ารักมาก ทุกคนตัวนี้ก็น่ารักมากเป็นเดรสสั้นสีดำนะคะ ซึ่งจะมี detail แบบปาดไหล่ใช่ไหมคะ แล้วคอมันจะแบบเป็นคอย่นๆห้อยๆ เป็นกำมะหยี่สีดำเป็นสั้น แล้วคือใส่แล้วพอดีตัวแล้วมันน่ารักมาก คืออยากแนะนำทุกคนมากว่ามันน่ารักแบบสุดๆ เรียบหรูดูแพงดูคุณหนูดูผู้ดีแล้วใส่ได้หลายโอกาสมากสำหรับตัวนี้นะคะ ทุกคนเราก็มีซื้อชุดนี้มาด้วย คือชุดนี้ตอนที่ดูในแอปอ่ะมันน่ารักมากจริงๆ แล้วก็มันดูแบบมี detail อะไรแบบสุดๆไปเลยนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าข้อเสียของมันคือมันเป็นกากเพชรอะแล้วมันแบบหล่นกลางทางแบบเยอะมาก แต่ว่าจะให้ดูว่าแบบคือพอใส่ขึ้นมาแล้วน้องน่ารักมาก มีความแบบสายระยงระยางดูน่ารักอะแล้ว detail ของเขาอะมันมีความหวานมาก มีแบบเป็นความเป็นหัวใจเป็นกากเพชรแบบเนี้ย คือน่ารักมากๆ สุดท้ายนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ช้อปปิ้งมาช่วงนี้ก็คือเป็นชุดจากแฟดนะคะแฟด2112นะคะนี่ ก็คือเป็นเดรสสีดำธรรมดาแต่ว่าเข้ารูปนะคะ คือใส่แล้วรู้สึกว่าแพงมาก แล้วก็เดรสแบบนี้รู้สึกว่าใส่ได้บ่อย ใส่ได้เรื่อยๆ ใส่ทำงานได้ไปออฟฟิศได้อะไรเงี้ย ซึ่งมันดูดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปตามนะคะ เพราะว่าบางสีบางไซส์เนี่ยเริ่มหมดแล้ว ตัวนี้ไม่ใช่เป็นเอวยืดนะคะ จะเป็นตามไซส์ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูไซส์ดีๆนะคะ ว่าแบบเราใส่ไซส์ไหน และนี่ก็คือ shopping haul ในช่วงนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า หลายๆตัวตอนที่พินซื้อพินก็จะแบบเอ๊ะนิดนึงตอนที่ได้ของมา แต่พอลองใส่ขึ้นมาแล้วเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ ว่าแบบมันน่ารักมากๆ คือเหมือนต้องลองใส่ เพราะบางตัวแบบดูขั้นตอนมันแปลกอะไรเงี้ย แต่พอใส่ขึ้นมาจริงๆแล้วมันน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบตัวไหนสามารถไปกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ รายละเอียดพินก็มีโน้ตไว้ให้ข้างล่างแล้วนะคะสำหรับวันนี้พินต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พินด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ